สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับศาสตร์สาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกทุกวันอังคารนะครับเวลา 11 นาฬิกาโดยตรงนะครับวันนี้เช่นกันนะครับเรามี การรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคที่หลาย ๆ ท่านคงรู้จักกันดีนะครับ ชื่อว่าโรคสะเก็ดเงินนะครับ กับประเด็นเรื่องแนวทางการรักษาสะเก็ดเงินตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยนะครับ วิทยากรสองท่านที่อยู่ข้างผมนะครับท่านแรกนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ดุจยิหวา จันทรคีรีนะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ มาหลายครั้งแล้วนะครับ แพทย์แผนไทยสุเมธีนามเกิดนะครับ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่ 4 จังหวัดนนทบุรีเช่นกันนะครับ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นะครับสองท่านก็อย่างที่บอกไปนะครับ ประจำอยู่ที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่ 4 จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับภายใต้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ใช่ครับ
เอาละครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่เกี่ยวกับเรื่องแนวทางการรักษาสะเก็ดเงินตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต้องถามอย่างนี้ครับ สาเหตุของการเกิดสะเก็ดเงินหรือโรคสะเก็ดเงินตรงนี้มีสาเหตุหลักมาจากอะไรครับคุณหมอดิว
จริงๆแล้วต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าสะเก็ดเงินคืออะไร จริงๆแล้วค่ะสะเก็ดเงินคือโรคระบบทางผิวหนังค่ะที่
อืม
เป็นมาเรื้อรังค่ะซึ่งส่งผลทำให้เซลล์ค่ะภายในร่างกายเกิดความผิดปกติเกิดการเจริญเติบโตหรือว่าการแบ่งตัวที่เร็วกว่าปกติทำให้เกิดการอักเสบได้ค่ะซึ่งจะมีรอยโรคออกทางผิวหนัง
อืม อืม
ก็คือตามชื่อเลยก็คือเป็นสะเก็ดเงินปกคลุมตามผิวหนังหรือว่าบางทีมีผื่นแดงนูนขอบเขตชัดเจนค่ะหรือบางคนก็จะมีในเรื่องของการอักเสบร่วมด้วยค่ะ
อืม ครับสาเหตุของการเกิดนี่เราจะสังเกตยังไงสมมติคนที่เป็นสะเก็ดเงินตอนแรกมีอาการคันไหมครับหรือมีอะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆอาการเริ่มแรกในเรื่องของอาการของสะเก็ดเงินน่ะค่ะอาจจะมีอาการคันร่วมด้วยค่ะหรือว่าเป็นผื่นนูนแดงซึ่งพอบางทีถ้าในเรื่องของอาการคันอะค่ะมันเกิดจากในเรื่องของสภาพผิวหนังที่มันแห้งพอมันแห้งมากจนเกินไปค่ะมันเลยทำให้มีผิวแห้งลอกแล้วเกิดการคันตาม
อื ม อื ม ครับ
อืม
มาทีหลังร่วมด้วย
ที่เราสังเกตดูตามรูปทั่วไปนะที่เราเคย
อืม
ค่ะ
เห็นเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นแผ่นๆไหม
ครับ
อาใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
กลมๆหรือว่าเป็นกระจุกกระจุกรวมตัวกันแล้วก็หนาๆ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ รูปลักษณ์ประมาณนี้ไหมครับ
เป็นลักษณะนี้เลยค่ะก็คือจะเป็นวงขอบเขตชัดเจนเป็นผื่นแห้งลอกนูนแดงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม ถ้าไม่รักษานี่จะมีอาการประมาณไหนครับ
คือตรงได้เลย ถ้าไม่รักษาจริงๆแล้วในเรื่องของโรคทางสะเก็ดเงินน่ะค่ะมันเป็นโรคเรื้อรัง
ครับ
ถ้าไม่รักษาให้หายขาดหรือว่าจริงๆแล้วอะค่ะอาจจะต้องมีอาการในเรื่องของผื่นรุนแรงหรือว่าบางทีมีแค่อาการเริ่มแรกมีแค่บริเวณตรงจุดใดจุดหนึ่งแต่พอเราไม่เริ่มการรักษาค่ะจะมีการเห่อหรือว่าการแดงหรือว่ากระจายไปตามจุด
อืม
อืม
ร่างกายหลาย
อ๋อ
รอยโรคกระจาย
ก็คือรอยโรคกระจายออกไปเ
รอยโรคด้วย ใช่
ใช่ครับ
อาละครับอีกคำถามหนึ่งตรงนี้ที่คนหลายท่านสงสัยนะครับและอยากจะถามว่า
ค่ะ
โรคสะเก็ดเงินตรงนี้เป็นโรคติดต่อไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของโรคสะเก็ดเงินค่ะไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางผิวหนังหรือว่าไม่ได้เกิดจากการที่เราใกล้ชิดหรือว่าการสัมผัสของคนที่มีอาการในเรื่องของสะเก็ดเงินค่ะ
อืม อยู่ใกล้ๆกันผิวหนังไปสัมผัสกันอย่างนี้ก็ไม่ติด
<chuckles>
ไม่ติดค่ะ
ไม่ผิดครับ
ใช่ไหมครับไม่เหมือนกับกากเกลื่อนอะไรอย่างนั้นคนละอย่างกัน
ไม่ติด ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่เกิดจากในเรื่องของการสัมผัสแน่นอนค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืมแล้วทำไมมันถึงเกิดมาล่ะครับสะเก็ดเงินตรงนี้
จ จริงๆในเรื่องของสาเหตุของสะเก็ดเงินน่ะค่ะมีหลายปัจจัยเลยมีทั้งทราบสาเหตุแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ครับ อืม
โดยหลักๆแล้วถ้าในเรื่องของสาเหตุหลักๆที่เราเจอค่ะถึงจะไม่ใช่เป็นโรคติดต่อทางผิวหนังแต่ว่าเกิดจากในเรื่องของพันธุกรรมก็มีส่วนด้วยเหมือนกันค่ะที่เราจะพบได้ประมาณ
ครับ อืม
10-50% เลยค่ะที่เกิดจากที่คนในครอบครัวหรือว่า
อืม
อืม
บิดามารดาหรือว่าปู่ย่าตายายเคยมีประวัติในเรื่องของสะเก็ดเงิน
คุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดสะเก็ดเงินได้เช่นกัน
อาจจะ
ใน
ใช่
มี
กรณีถ้าเราเป็นเรา
ใช่
ใช่
ก็อาจจะย้อนกลับไปได้พ่อแม่เราเป็นใช่ไหมครับคุณ
ใช่
ใช่
หมอโอ๊ตเราก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดอาการของโรคสะเก็ดเงินตรงนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
ได้เช่นกัน
ถูกต้องครับ
ใช่
เอาละครับพอทราบไปนะครับว่าสาเหตุของการเกิดจริงๆเนี่ยบางทีหาไม่ได้ว่ามาจากอะไร
ใช่ ใช่
นะครับก็อย่างที่สาเหตุอย่างที่คุณหมอดิวบอกไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ตามนี้นะครับ เอาละครับและตามศาสตร์การรักษาที่เป็นแนวทางนะครับในการรักษาของโรคสะเก็ดเงินตรงนี้ตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยอ่ะเรามีการรักษาตรงนี้เช่นกันคุณหมอโอ๊ตนะครับเป็นหมอแผนไทย
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับ
ทั้งสองท่านเลยนะครับการรักษาตรงนี้นะครับเราสามารถรักษาอย่างไรบ้างตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยครับ
ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็คือตามองค์ความรู้ของแผนไทยเนี่ยครับสะเก็ดเงินเนี่ยจะมีสาเหตุมาจากความผิดปกติหรือว่าความกำเริบหย่อนพิการ
อืม
ของ เลือดลมแล้วก็น้ำเหลือง
อืม
ดังนั้นนะครับมันจึงเกิดเป็นอาการเหล่านี้แหละครับที่คุณหมอดิวเล่ามาเมื่อกี้เสริมนิดนึงว่าอาจจะมีเรื่องของอาการข้ออักเสบได้ด้วย
ครับ อืม ข้ออักเสบด้วย
ข้ออักเสบด้วยประมาณ 30% ตามสถิติแล้วก็
อ๋อหมายถึงว่าเป็นข้ออักเสบเกิดอาการขัดยอกอะไรตรงนี้ที่ข้อเหรอ
ใช่อาการปวดข้อแล้วก็เสริมหนึ่งเรื่องของเล็บด้วยครับเล็บอาจจะมีอาการขรุขระเล็บหลุดล่อนได้
อืม อ๋ออันนี้ผลข้างเคียงเนาะ
นะ เป็นอาการหลักอาการหนึ่งที่สามารถเจอได้
อืม
แต่อาจจะไม่ทุกคน
การวิเคราะห์
อืม
จากคุณหมอแผนไทยก็จะดูลักษณะอย่างนี้
ใช
นะครั่บ
ครับหลัก
ถามอาการจากคนไข้
ๆใช่ครับซักประวัติ
นะครับแล้ว แนวทางที่เรารักษาถ้ารู้ละเป็นสะเก็ดเงินแล้ว
<laughs>
เราจะยังไงต่อ
โอเคก็อย่างที่บอกว่าเกิดจากเลือดลมและน้ำเหลืองที่มันเกิดการกำเริบหย่อนพิการเนาะ
ครับผม
เราจะใช้วิธีในเรื่องของการหลักการในเรื่องของการปรับเรื่องของเลือดลมน้ำเหลืองแหละให้ มีความสมดุลหรือว่าความเป็นปกติขึ้นนั่นเองนะครับโดยใช้หลักการก็คือการล้อมรุถอนแล้วก็การบำรุงนั่นเองนะครับ
อืม ครับผม โอ้ล้อมรุกถอนและก็บำรุงอันนี้คือแนวทางการรักษาทางแพทย์แผนไทย
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
เอาละครับเราย้อนกลับไปที่ล้อมเราจะล้อมยังไงครับขั้นตอนแรก
ใช่ครับได้ครับก็คือต้องบอกว่าหลักการนี้เป็นหลักการตามคัมภีร์เลย
ครับผม
นะครับเนาะการล้อมเนี่ยก็คือเป้าหมายในเรื่องของการลดการลุกลามนะป้องกันไม่ให้พิษกระจายคือล้อมนั่นเองล้อมพิษล้อมพิษ
อ๋อ ไม่ให้กระจายไปส่วนต่างๆของอวัยวะ
ถูกต้องถูกต้องครับพี่เคยได้ยินไหมพวกสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับน้ำเหลือง
ครับ เคยครับ
สมุนไพรแก้น้ำเหลืองแก้น้ำเหลือง
อืมอ๋อ เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันครับผม
เราก็ใช้ทฤษฎีนี้
ในการล้อม
ครับผม
นะครับ ของเราในที่มีก็อย่างเช่นตัวของหญ้าปักกิ่ง
อืม
นะครับแล้วก็สมุนไพรรุความหมายก็คือในเรื่องของการขับพิษออกจากร่างกายผ่านพวกเหงื่ออุจจาระหรือว่าปัสสาวะ
อืม ครับ
แนวทางก็จะใช้ในเรื่องของยาที่เป็นพวกกลุ่มยาระบายได้ครับเช่นพวกยามะขามแขกชุบเห็ดเทศดีปลีอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
ได้ระบายทั้งได้ทั้งเลือดแล้วก็ลมเลย
ครับผม
นะครับเนาะแล้วก็หลักการถอนก็คือล้างพิษที่มันเป็นพิษในระดับลึกจากตับเลยนะครับเช่นพวกยาเขียวหอม
เออ อา ครับผม
เป็นการ ถอนพิษไข้แล้วก็สุดท้ายคือขั้นตอนเรื่องของการบำรุงฟื้นฟู
อื ม อ๋อ
อาจจะใช้ยาพวก เบญจกูลหรือว่ายาพวกฝางครับฝางบำรุงเลือด
ครับ อาโอเคสีแดงๆอะนะ
ใช่ไหมฮะฝางบำรุงถูกต้องครับประมาณนี้ครับประมาณนี้โดยคร่าว
อาครับ ครับโอ้ที่ฟังมาคือเป็นแนวทางของการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเรา
ๆถูกต้องครับผม
ต้อง
ตรงนี้อูต้องบอกว่า เอาตั้งแต่ถึงแก่นรากเลยนะครับจนถึงกระบวนการ
<laughs>
process สุดท้ายเลยตรงนี้
อืมครับ
ใช่
นะครับแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่คุณหมอโอ๊ตพูดมาเนี่ยเป็นดุลยพินิจของคุณหมอแผนไทยถูกไหมครับที่จะใช้รักษาในผู้ป่วย
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่ประเด็นละที่ว่า ทางศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่เขตสุขภาพที่4ที่จังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรามีคลินิกรักษาโรคสะเก็ดเงินตรงนี้เช่นกัน
ค่ะ
อยากทราบนิดนึงอยากทำความรู้จักคลินิกเนี้ยเขาให้การบริการการรักษายังไงบ้างครับ
ได้ ค่ะจริงๆแล้วในของทางศูนย์เรานะคะจะมีคลินิกเกี่ยวกับในเรื่องของสะเก็ดเงินหรือว่าโรคทางผิวหนังค่ะทุกๆวันจันทร์โดยปกติแล้วค่ะคนไข้สามารถเข้ามา walk in หรือว่าเข้ามารับการรักษาได้เลยค่ะโดยใช้แค่เพียงบัตรประชาชนค่ะมายื่นลงทะเบียนที่ตรงเวชระเบียนค่ะจากนั้นก็เราจะเริ่มในเรื่องของการกระบวนการเข้าการรักษาทางแพทย์แผนไทยเลยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งในเรื่องของทางแผนไทยนะคะเราก็อย่างแรกเลยที่สำคัญคือการซักประวัติโดยละเอียดเลย
ซักประวัติ อันนี้ซักละเอียดเลยใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยค่ะเพื่อเราจะได้รู้ว่าสาเหตุของคนไข้ค่ะเกิดจากอะไรทราบสาเหตุหรือไม่ทราบสาเหตุอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ผมถามนิดนึงอะทำความรู้จักกันเลยในเนี้ยเราอยากรู้แล้วว่าสมมุติถ้ามีคนไข้ฟังเราอยู่ตรงนี้และกลับมาที่คลินิกคุณหมอดิว
ได้ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
จะซักอะไรเขาบ้าง
จริงๆ อย่างแรกเลยเราจะซักว่าคนไข้ค่ะมีอาการยังไงบ้างก็คือลักษณะแรกเราก็จะดูในเรื่องของพวกผื่น
ครับ อืม
ว่าผื่นลักษณะเนี้ยค่ะมันเกิดจากในที่อย่างของที่พี่โอ๊ตค่ะแจ้งว่าเลือดลมหรือน้ำเหลือง
ครับ อืม
ที่เป็นหลักๆโดยจริงๆแล้วในเรื่องของลักษณะผื่นของทางแผนไทยค่ะเราจะมีแบ่งเป็น3ลักษณะด้วยกันเลยค่ะ
อืม
ครับ
ก็คือลักษณะแรกในเรื่องของทางรูปแบบของธาตุไฟหรือว่าเตโชธาตุที่มันกำเริบก็คือจะมีผื่นแดงนูนแล้วก็บางรายจะมีความร้อนเวลาเราเอา
อืม อืม
อืม
มืออังอะไรพวกนี้ค่ะจะพบความร้อนกระทบตรงฝ่ามือเลยหรือบางรายก็จะมีไข้ร่วมด้วย
ครับ อืม อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะผื่นแรกที่เราจะสอบถามค่ะอย่างที่สองจะเป็นลักษณะผื่นที่เกี่ยวกับในเรื่องของวาโยธาตุก็คือธาตุลมนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งในเรื่องของลักษณะผื่นนี้จะมีในเรื่องของผื่นแห้งผื่นลอกแล้วก็มีอาการคันค่อนข้างมากที่เราเห็นได้ชัดเลย
อืม ครับ
ค่ะต่อไปลักษณะผื่นที่3จะเป็นลักษณะของผื่นของที่เกี่ยวกับเสมหะ หรือว่าในเรื่องของธาตุน้ำหรือว่าอาโปธาตุนั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ก็คือตรงๆเลยค่ะก็ในเรื่องของพวกน้ำเหลืองซึมหรือว่ามีผื่นที่ชื้นแฉะอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม มีสารคัดหลั่งออกมาแล้วตรง
ใช่
ใช่ครับ
นี้อันนี้ก็ถือว่าอาการเยอะละ
ค่ะ ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะ
ตรงนี้
เริ่มหนักเริ่มหนัก
เลยเพราะว่าเราต้องค่อยๆถามไปทีละ
ครับ
step ในเรื่องของอาการผื่นของคนไข้
อืม บวกกับสายตาคุณหมอที่ต้องสัมผัสต้องดูแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต้องดู
สัมผัสดูตรงนี้ด้วย
ใช่ ค่ะใช่
รอยโรค
แนวทางการรักษาทั้ง3ขั้นตอนตรงนี้ก็ต่างกันถูกปะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าถ้าเราทราบในเรื่องของลักษณะของผื่นของคนไข้เราจะได้แก้อาการได้ตรงจุดก็คือเราจะไปล้อตรงต่อที่ในเรื่องของการล้อมรุถอนแล้วก็บำรุง
ครับ
ต่อเนื่องด้วยค่ะ
อันนี้สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเขามีอาการอย่างนี้นะครับสมมุติอาการเริ่มต้นเลยที่มาอะไรอย่างเงี้ยเราจะรักษาด้วยวิธีไหนบ้างครับ
ค่ะ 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 ส่วนใหญ่ถ้าในเรื่องของทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเรานะคะจะเป็นในเรื่องของการจ่ายยาสมุนไพร
อืม
ในรูปแบบจ่ายยาก็หลักๆที่เราจะมีการจ่ายบ่อยที่สุดใน
อืม
ครับ
เรื่องของทางสะเก็ดเงินค่ะเช่นเดียวกันเลยในเรื่องของการล้อมจะเป็นเกี่ยวกับหญ้าปักกิ่งแคปซูลค่ะ
อืม
ซึ่งหญ้าปักกิ่งแคปซูลเนี้ยค่ะมีสรรพคุณตรงตัวเลยในเรื่องของการแก้น้ำเหลืองเสีย
อืม
รวมถึงด้วยตัวที่ตัวหญ้าปักกิ่งอะค่ะมีฤทธิ์เย็น
อืม
ครับ
มันจะไปลดการอักเสบภายในร่วมด้วยได้เหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่มันลดการอักเสบแล้วมันจะไปลดความร้อนในร่างกายทำให้อาการโรคที่เกิดจากความร้อนหรือว่าน้ำเหลืองซึมอะไรพวกนี้มันสงบลงแล้วก็ค่อยๆปรับสมดุลกันไป
อืม เออ อืม ครับ พอรักษาแล้วเนี่ยคุณหมอมีการติดตามอาการยังไงบ้างครับ
ติดตามอาการเราจะมีการ นัดต่อเนื่องคนไข้ค่ะในช่วงแรกอยู่ที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะเพื่อที่จะดูว่าการตอบสนองของการใช้ยาของแต่ละท่านนะคะอยู่ที่ในเกณฑ์ที่ดีหรือว่าอยู่ที่ในเกณฑ์ของแย่ลงเพราะบางทีค่ะในเรื่องของการรักษาทางสะเก็ดเงินค่ะมันจะมีอาการปะทุ
อืม อื
หรือว่ากำเริบมากขึ้นในช่วงแรกๆที่ยังไม่เคยใช้ในเรื่องของพวกกลุ่มยาที่ช่วย
ม ครับ
การล้อมลุถอนแล้วก็บำรุงอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อ่ะก็มีผลที่แบบการรักษาตรงนี้
ใช่
ถ้าปะทุออกมาแสดงว่ายาอาจจะได้ผลตรงนี้ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะบางทีคนไข้อาจจะตกใจในช่วงแรกว่าทำไมอยู่ๆรู้สึกว่าเห่อแดงขึ้นหรือว่าตุ่มมากขึ้นอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของการถอนพิษหรือว่าขับพิษออกมาออกทางผิวหนังค่ะในช่วงแรกๆใช่ค่ะไม่ต้องตกใจ
ครับ อืมอืม เอออาการมันมากขึ้นเออ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจ นะครับคุณหมอเราอยู่ใกล้ชิดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกระบวนการในการรักษาขั้นต่อไป
ใช่
อ่ะสมมุติเขาปะทุขนาดเนี้ยเนาะคือแบบว่าออกมาจนเขาเกิดการผิดสังเกตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอวางแนวทางตรงนี้ยังไงต่อ
อย่างที่แจ้งเลยค่ะเราจะมีการติดตามอาการใน 1-2 สัปดาห์แรกถ้าสมมุติว่าอาการปะทุอะค่ะมันมากเกินเราอาจจะมีการปรับตัวยาที่ไม่ได้รุนแรงจนเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นพวกกลุ่มยาหอมอะไรพวกนี้แทนค่ะที่ช่วยในเรื่องของการคุมความร้อนความเย็นไม่ให้มากเกินหรือว่าน้อยเกินไปอะไรพวกนี้ร่วมด้วยค่ะ
อืม ครับโอ้อันนี้ก็อยู่ว่ากระบวนการในการรักษาที่จะต้องดูเปิดมานานหรือยังครับคลินิกนี้
จริงๆคลินิกของเราค่ะเปิดเมื่อ 2 2567 ค่ะ
ครับ
เป็นการล้อนโยบายในเรื่องของ 5 กลุ่มอาการโรคด้วยในเรื่องของช่วงที่เขาเริ่มมีในเรื่องของนโยบายในเรื่องสะเก็ดเงินค่ะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งจริงๆเป็นคลินิกนำร่องของทางศูนย์ใหญ่ของยศเส ร่วมด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและ
อืม
ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ยศเสรีโรงพยาบาลยศเสเก่าของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็รับนโยบายส่วนนี้มาแล้วก็เปิดเป็นคลินิกนำร่องจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
และตอนนี้ที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ค่ะ
มีทั้ง5ศูนย์ครบไหมครับ
ตอนนี้ถ้าในเรื่องของศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนนทบุรีของเราค่ะถ้าเป็นคลินิกโรคผิวหนังเลยจะเป็นที่นี่ค่ะที่ศูนย์ของอาคารเรือนไทย
อืม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วค่ะสามารถเข้าไปปรึกษากับคุณหมอทางศูนย์แต่ละศูนย์ได้เลยเป็นคลินิก OPD หรือว่าเวชกรรมทั่วไปได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้ศูนย์การแพทย์แผนไทยทั่วประเทศของเรามีกี่แห่งแล้วครับ
โอ้มีประมาณอยู่ที่13แห่งได้เลยค่ะ
13 แห่งกระจายออกไปทุกเขตสุขภาพทั่วประเทศเลย
ทุกเขตสุขภาพค่ะใช่ค่ะ
นะครับกดเข้าไปดูได้ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจังหวัดไหนเรามีให้บริการ
ใช่ ใช่
ครับ
อนาคตก็น่าจะครบทั้งทุกจังหวัดแล้ว
ทุกจังหวัดเลย
อืม
นะครับตอนนี้ถ้าใครอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ใกล้ที่นนทบุรีก็มากันได้ที่คลินิกนี้
ค่ะ
อืม
เอาละครับอันนี้คงทราบแล้วนะครับว่าการรักษา
เยี่ยมเลยครับ
ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยกับอาการสะเก็ดเงินเนี่ยตรงนี้
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เรามีแนวทางอย่างนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเราเจาะลึกเลยนะครับเพื่อที่ว่าคนไข้ที่อยากจะมารักษาเนี่ยเขาจะได้รู้กระบวนการหรือแนวทางเนี่ยที่จะมารักษามาเจอคุณหมอดิวคุณหมอโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ครับ
จะได้คุยกันแบบว่าโอ้ ตอนเนี้ยเราดูรายการซีดมาแล้วมาเนี่ยจะได้เข้าใจเลยนะครับว่าการรักษาเป็นอย่างนี้
<chuckles>
ค่ะ
นะครับทุกคนจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกันหมดเจอการซักถามอย่าเพิ่งเบื่อคุณหมอนะครับ
<chuckles>
<laughs>
เราต้องถามเพื่อรายละเอียดเพื่อประโยชน์ของตัวคนไข้เอง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เอาละครับย้ำกันอีกทีนะครับว่าคลินิกสะเก็ดเงินของศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่4จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้เปิดวันไหนช่องทางการติดต่อตรงไหนบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วในคลินิกของโรคสะเก็ดเงินหรือว่าโรคทางผิวหนังค่ะเราจะมีเปิดทุกๆวันจันทร์ค่ะที่อาคารเรือนไทยค่ะศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่4นะคะตั้งอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขซอย1ค่ะ
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกรมแผนไทยของเรานี่เอง
ตรงข้ามกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทาง
<laughs> ใช่
อืม
เลือก
ค่ะใช่
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับสุดท้ายครับคุณหมอโอ๊ตครับ
ค่ะ
ครับผม
อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ณขณะนี้ครับเชิญครับ
โอเคครับก็อยากจะฝากว่าถึงแม้สะเก็ดเงินครับเป็นโรคที่บางทีมันเลี่ยงไม่ได้เนาะมันอาจจะเกิดจากพันธุกรรมได้หรือว่าบางที
ครับ
มันเกิดขึ้นมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุครับแต่เราสามารถ เขาเรียกว่าป้องกันได้ป้องกันและลดความทุกข์ทรมานจากโรคได้นะหลักๆก็คือการใช้
ครับ
หลักการเขาเรียกว่าเป็นการ เข้าหาหมอนะไม่ว่าจะเป็นหมอทางแผนปัจจุบันหมอแผนไทยหรือว่าทางเลือกอื่นๆนะฮะร่วมกับการปฏิบัติตัวนะฮะเพื่อป้องกันอาการนี้ไม่ให้แบบกำเริบลุกลามได้อย่างเช่นการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการ
ครับ
รักษาสภาพผิวให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอเช่นการทาโลชั่นเวชสำอางต่างๆนะครับการทำให้แบบไม่เครียด
ครับ
<laughs> ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารให้หลากหลาย
ครับ
ดื่มน้ำให้เพียงพอเพียงเท่านี้ครับเราก็จะสามารถดูแลแล้วก็รักษาสะเก็ดเงินได้อย่างผมว่าน่าจะดีพอสมควรเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับในการรักษาและการดูแลสุขภาพนะครับสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินตรงนี้
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงท้ายของรายการนะครับทางรายการก็ต้องขอบคุณนะครับคุณหมอทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะมาให้ความรู้และก็ศาสตร์ดีๆนะครับกับทางรายการนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับศาสตร์สาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ